จังหวัดสตูล รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามลาดตระเวนทางอากาศและทะเล บินรอบเกาะดง จุดเจอชาวโรฮิงญาและเกาะใกล้เคียง สแกนทุกจุดทางทะเลหวั่นมีชาวโรฮิงญาซุกซ่อนตกหล่น ด้านทางคดี สหวิชาชีพคงสอบปากคำ ห้าสิบเก้า คนอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้ จากกรณีทัพเรือภาคที่สามได้เปิดปฏิบัติการสแกนชาวโรฮิงญาจุดที่พบชาวโรฮิงญาในพื้นที่เกาะดง ในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาและพื้นที่ตามเกาะแก่งต่างๆรวมถึงพื้นที่ป่าที่อยู่บนเกาะนำโดยพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามพร้อมด้วยนาวาโทรุ่งเรืองมาสุทธิผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ สี่เก้าหนึ่ง นั่งเฮลิคอปเตอร์ตรวจมุมสูงทางอากาศและปล่อยชุดปฏิบัติการชุดทหารเรือทัพเรือภาคที่สามนำเรือตรวจการล่องออกสู่ทะเลในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตาประกอบด้วยเกาะหลีเป๊ะ เกาะอาดังเกาะราวีและเกาะดงเพื่อช่วยตรวจสอบวันว่าชาวโรฮิงญาจะซุกซ่อนตกค้างอยู่ในป่าและอาจจะมีการลักลอบนำชาวโรฮิงญาที่โดนหลอกมาทิ้งอีกก็เป็นได้ ตามเกาะเล็กๆเกาะใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เกาะดงและการบินตรวจในครั้งนี้เป็นหนึ่งในภารกิจที่ช่วยเหลือตามสิทธิมนุษยชนควรได้รับความคุ้มครองโดยหลักนิติธรรมทั้งนี้จากการสอบถามทางนาวาโทรุ่งเรืองมาสุทธิผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ สี่เก้าหนึ่ง ได้กล่าวว่า ภารกิจทางทัพเรือภาคที่สามดูแลทางทะเลซึ่งพบว่าจังหวัดสตูลในพื้นที่ทางทะเลส่วนใหญ่เส้นทางที่พบชาวโรฮิงญาในการเดินทางอพยพมานั้นจะเป็นบริเวณจุดที่ออกห่างจากเกาะหลีเป๊ะเพราะเส้นทางการเดินทางใกล้กับเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียจึงเป็นเส้นทางพิเศษที่ทัพเรือภาคที่สามต้องวางแผนการตรวจสกัดป้องกันกลุ่มขบวนการลักลอบขนชาวโรฮิงญามาทิ้งหรือตามเส้นทางการเดินทางไปจุดหมายปลายทางของชาวโรฮิงญาได้และภารกิจในครั้งนี้ไม่มีสิ่งผิดปกติสำหรับชาวโรฮิงญาทั้ง ห้าสิบเก้า คนที่พักอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามหก จังหวัดสตูลยังอยู่ในกระบวนการที่สัมภาษณ์โดยสหวิชาชีพเพื่อคัดแยกว่าชาวโรฮิงญาทั้ง ห้าสิบเก้า คนนั้นเข้าข่ายเป็นเหยื่อค้ามนุษย์หรือไม่ News ยี่สิบสี่ นิตยาแสงมณีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน